หรือว่ามีการที่จะเอาไปเป็นแนวทางนะคะก็สามารถติดตามแม่จ๋าได้นะคะในวันจันทร์ วันพุธแล้วก็วันศุกร์ก็คือจะเป็นเวลา สิบสี่นาฬิกา สิบหกนาฬิกาขอโทษ สิบสี่นาฬิกาอีกละ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป แม่จ๋าจะมีนัดกับลูกๆทุกคนนะคะในเรื่องของ
สองฝั่งโขง
ฝั่งโขง <laughs> นะคะแล้วก็ส่วนรัฐบาลไทยเพิ่งได้รับ เข้ารวมขอบคุณมากพี่ฝนกดหัวใจให้แม่ครูรัวๆเลยสามารถคอมเมนต์ถามแม่ครูได้นะนะคะ สามารถที่จะพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะชัดเจนไหมคะลูกชัดเจนไหมคะทุกคน ภาพเป็นยังไงบ้างเสียงเป็นยังไงบ้างคะ <laughs> สุดยอดเลยค่ะแม่จ๋าพี่ฝนบอกขอบคุณมากกำลังใจนะคะขอบคุณจริงๆลูกขอบคุณขอบคุณมากนะคะ ก็แม่จ๋ากำลังเดินทางไปที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ เดินทางไปที่จังหวัดอุทัยธานีเพื่อที่จะไปขอโชคเป็นแนวทางรัฐบาลไทยให้กับลูกๆนะคะ ใช้คำนี้เป็นตัวแทนแล้วกันถ้าเกิดว่าท่านไหนเข้ามาแม่ครูก็ขออนุญาตนะคะ ขอใช้คำว่าแม่จ๋านะคะ แล้วก็ขอพูดคำว่าลูกจ๋ากับทุกคนทุกท่านนะคะขอโทษนะคะถ้าแม่ครูพูดอันใดออกไปแล้วทำให้ทุกคนไม่สบายใจหรือไม่พอใจก็ขออนุญาตนะคะขออนุญาตกันไว้ก่อนเนาะนะคะทุกคน ก็คือ แม่ครูก็จะไปขอโชคกับย่าแต่ว่าเราต้องไปสัมผัสกันก่อนไปสัมผัสแล้วก็ไปดูก่อนนะคะสถานที่ที่แม่ครูจะไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคนใครเชื่อก็ตามแม่ครูไปดูในเรื่องของแม่ย่าตะเคียนแม่ครูชอบย่าตะเคียนทองค่ะ แม่ครูเป็นคนที่ชอบในเรื่องของผีผู้หญิง ชอบในเรื่องของนางตะเคียนในเรื่องของสิ่งลี้ลับนะคะที่ไหนที่เขาว่าดีที่ไหนที่เขาว่าดังหรือว่าที่ไหนที่เขาว่ามีการที่จะเกิดพุทธานุภาพในเรื่องของโชคลาภใช่ไหมคะพ่อครู
ครับผม
แม่ครูก็จะไปทุกที่ที่มีที่ตรงนั้นนะคะแต่ว่าในครั้งนี้แม่ครูตั้งใจเป็นอย่างยิ่งว่าแม่คือวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวฝั่งโขงวันพรุ่งนี้เดี๋ยวแม่จ๋าขอเอาเวลาสัก สักประมาณบ่ายสี่โมงเย็นแล้วกันเนาะแล้วก็แม่จ๋าก็จะมาทำ TikTok อย่างนี้ให้กับทุกคนได้เห็นใครติดตามก็ติดตามนะคะบางทีก็อาจจะมีเข้ามีถูกบ้างแม่จ๋าก็ขอโทษนะถ้าบางทีบางทีแม่จ๋าไปอย่างเงี้ยอาจจะได้ถูกบ้างหรืออาจจะไม่ถูกบ้างแม่จ๋าก็ขออภัยนะคะทุกคนเพราะว่ามันเป็นมันเป็นแนวทาง มันเป็นอะไรที่เราไม่ทราบมาก่อนหรือเราไม่รู้อย่างเงี้ยแต่ว่าเราเดินทางไปก็ด้วยความศรัทธานะคะแต่ส่วนมากที่แม่จ๋าที่จะแม่จ๋าจะขอหรือว่าแม่ครูจะขอนู่นนี่นั่นเนี่ยแม่ครูจะขอกับ ส่วนมากเลยก็คือกับย่าตะเคียนนะคะทุกคน ก็คือจะขอกับแม่ย่าตะเคียนเพราะว่าทำไมถึงแม่ครูถึงชอบแม่ย่าตะเคียนคะทำไมแม่ครูถึงชอบขอกับแม่ย่าตะเคียนเพราะว่าแม่ครูเชื่อว่าสิ่งนี้มีความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะความเชื่อสุดความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคนอันนี้แม่จ๋าขอเล่าให้ฟังนะอย่าตำหนิแม่จ๋านะคะคือแม่จ๋าเชื่อเรื่องผีนางตะเคียนมาก พี่ฝนขอบคุณหรือว่ามีการที่จะเอาไปเป็นแนวทางนะคะก็สามารถติดตามแม่จ๋าได้นะคะในวันจันทร์ วันพุธแล้วก็วันศุกร์ก็คือจะเป็นเวลา สิบสี่นาฬิกา สิบหกนาฬิกาขอโทษ สิบสี่นาฬิกาอีกละ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป แม่จ๋าจะมีนัดกับลูกๆทุกคนนะคะในเรื่องของ
สองฝั่งโขง
ฝั่งโขง <laughs> นะคะแล้วก็ส่วนรัฐบาลไทยเพิ่งได้รับ เข้ารวมขอบคุณมากพี่ฝนกดหัวใจให้แม่ครูรัวๆเลยสามารถคอมเมนต์ถามแม่ครูได้นะนะคะ สามารถที่จะพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะชัดเจนไหมคะลูกชัดเจนไหมคะทุกคน ภาพเป็นยังไงบ้างเสียงเป็นยังไงบ้างคะ <laughs> สุดยอดเลยค่ะแม่จ๋าพี่ฝนบอกขอบคุณมากกำลังใจนะคะขอบคุณจริงๆลูกขอบคุณขอบคุณมากนะคะ ก็แม่จ๋ากำลังเดินทางไปที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ เดินทางไปที่จังหวัดอุทัยธานีเพื่อที่จะไปขอโชคเป็นแนวทางรัฐบาลไทยให้กับลูกๆนะคะ ใช้คำนี้เป็นตัวแทนแล้วกันถ้าเกิดว่าท่านไหนเข้ามาแม่ครูก็ขออนุญาตนะคะ ขอใช้คำว่าแม่จ๋านะคะ แล้วก็ขอพูดคำว่าลูกจ๋ากับทุกคนทุกท่านนะคะขอโทษนะคะถ้าแม่ครูพูดอันใดออกไปแล้วทำให้ทุกคนไม่สบายใจหรือไม่พอใจก็ขออนุญาตนะคะขออนุญาตกันไว้ก่อนเนาะนะคะทุกคน ก็คือ แม่ครูก็จะไปขอโชคกับย่าแต่ว่าเราต้องไปสัมผัสกันก่อนไปสัมผัสแล้วก็ไปดูก่อนนะคะสถานที่ที่แม่ครูจะไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคนใครเชื่อก็ตามแม่ครูไปดูในเรื่องของแม่ย่าตะเคียนแม่ครูชอบย่าตะเคียนทองค่ะ แม่ครูเป็นคนที่ชอบในเรื่องของผีผู้หญิง ชอบในเรื่องของนางตะเคียนในเรื่องของสิ่งลี้ลับนะคะที่ไหนที่เขาว่าดีที่ไหนที่เขาว่าดังหรือว่าที่ไหนที่เขาว่ามีการที่จะเกิดพุทธานุภาพในเรื่องของโชคลาภใช่ไหมคะพ่อครู
ครับผม
แม่ครูก็จะไปทุกที่ที่มีที่ตรงนั้นนะคะแต่ว่าในครั้งนี้แม่ครูตั้งใจเป็นอย่างยิ่งว่าแม่ครูได้ดูเพราะว่าแม่จ๋าว่าใน TikTok เนี่ยมี เอฟ ซี มีแฟนคลับแม่จ๋าเยอะนะคะก็รู้สึกดีใจนะคะสวัสดีค่ะแม่ครูติดตามแม่ครูตั้งนานแล้วค่ะ พอดีโทรศัพท์พังเพิ่งได้มาดูแม่จ๋าขอบคุณมากนะคะลูกขอบคุณนะคะที่ยังรักแม่ครูอยู่นะคะแล้วก็เข้ามาติดตามแม่ครูนะคะ ขอบคุณน้ำใจขอบคุณการกดไลค์กดแชร์ให้แม่จ๋าขอบคุณการคอมเมนต์นะคะ สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี แม่จ๋าอาจจะอ่านไม่ทันนะคะลูกแต่ว่าแม่จ๋าก็ดีใจนะเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกที่แม่จ๋าทำแล้วก็มีความรู้สึกตื่นเต้น นะคะตื่นเต้นนะทุกคนคือตื่นเต้นเพราะอะไรเพราะว่าเราได้มีแต่ไลฟ์อัดวิดีโอเราไม่เคยได้มาไลฟ์สดอย่างนี้ไม่เคยได้มาพูดคุย กับ เอฟ ซี ไม่เคยได้มาพูดคุยกับลูกๆอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะทุกคน ก็ เราจะมีสัญญากันนะคะคือสามวัน สามวันแม่ครูจะไลฟ์ในเรื่องของสาวลาวนะคะ สามวันก็คือเวลาที่เรานัดได้ดูเพราะว่าแม่จ๋าว่าใน TikTok เนี่ยมี เอฟ ซี มีแฟนคลับแม่จ๋าเยอะนะคะก็รู้สึกดีใจนะคะสวัสดีค่ะแม่ครูติดตามแม่ครูตั้งนานแล้วค่ะ พอดีโทรศัพท์พังเพิ่งได้มาดูแม่จ๋าขอบคุณมากนะคะ ลูกขอบคุณนะคะ ที่ยังรักแม่ครูอยู่นะคะ แล้วก็เข้ามาติดตามแม่ครูนะคะ ขอบคุณน้ำใจ ขอบคุณการกดไลค์กดแชร์ให้แม่จ๋าขอบคุณการคอมเมนต์นะคะ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี แม่จ๋าอาจจะอ่านไม่ทันนะคะ ลูกแต่ว่าแม่จ๋าก็ดีใจนะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกที่แม่จ๋าทำแล้วก็มีความรู้สึกตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นนะ ทุกคนคือตื่นเต้นเพราะอะไร เพราะว่าเราได้มีแต่ไลฟ์อัดวิดีโอเราไม่เคยได้มาไลฟ์สดอย่างนี้ ไม่เคยได้มาพูดคุยกับ เอฟ ซี ไม่เคยได้มาพูดคุยกับลูกๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกดีใจนะคะ ทุกคน ก็เราจะมีสัญญากันนะคะ คือสามวัน สามวันแม่ครูจะไลฟ์ในเรื่องของสาวลาวนะคะ สามวันก็คือเวลาที่เรานัด